สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่รักคะวันนี้นะคะพาไปดูอีกอาชีพหนึ่งซึ่งสร้างรายได้ได้เป็นอย่างดีเลยแม่ค้านี่ขายมากี่ปีแล้วนะคะ
10 ปีค่ะ
10 ปีแล้วค่ะขายเนี่ยนะคะ ลักษณะเหมือนเขาควาย แต่ว่าเรามาต้มรับประทานอร่อยทีเดียว หรือจะเอาไปเชื่อมรับประทานก็ได้ เดี๋ยวเราไปดูอาชีพนี้กันเลยค่ะ
ที่ที่ปลูกกระจับกันมากเห็นจะไม่พ้นที่อำเภอบางไทรจังหวัดอยุธยานี่เองนะคะ การเตรียมพื้นที่สำหรับปลูกนั้นลงทุนไม่มาก เพียงแต่มีที่สำหรับทำบ่อ บ่อหนึ่งก็กว้างประมาณ 3 วา ยาว 16 วา ถางหญ้าบริเวณบ่อซะก่อนนะคะ แล้วก็นำต้นกระจับไปปลูก โดยปักให้ต้นห่างกันพอสมควร แล้วทิ้งเอาไว้ กระจับก็จะขยายพันธุ์เองเต็มบ่อเลยแหละค่ะ สามารถแยกออกไปปลูกในบ่ออื่นได้อย่างง่ายๆอีกด้วย การปลูกนะคะมักเริ่มปลูกกันในเดือนพฤษภาคม เพราะกระจับไม่ชอบอากาศร้อน จะทำให้ต้นโทรมง่าย และมักจะเก็บกันในเดือนกันยายนถึงเดือนตุลาคมค่ะ
ก็ประมาณ 3-4 เดือนเนี่ย 3-4 เดือนเนี่ยแค่นี้ก็ออกฝักแล้วเนี่ยแต่ตอนนู้น มันแตกไปก็จะต้องออกทอยๆกัน15 วันเก็บครั้งหนึ่ง เพราะฝ่าจะแก่ ต้องมีกำหนด เราจะเก็บทุกวันไม่ได้เดี๋ยวไปได้เจอกระจับอ่อนก็เขาก็ตีกลับหมด
กระจับที่แก่จัดเนี่ยนะก็จะมีสีเป็นสีแดงจัดแบบนี้แหละค่ะ คุณทราบหรือเปล่าคะว่าอาชีพต่อจากการปลูกกระจับก็คือการขายกระจับต้มบริเวณข้างทางที่จะไปอยุธยานี่แหละค่ะทำกำไรให้คุณป้าคนนี้นะคะถึงวันละ 1,000 บาทถึง 1,500 บาท แทบไม่น่าเชื่อเลยใช่ไหมคะเพราะคุณป้านี่มีเทคนิคในการขายคือจะนำเอาไปใส่ฉลอมเล็กๆน่าเอ็นดูแบบนี้นะคะแล้วก็ขายกันเป็นฉลอมฉลอมละ20 บาทค่ะ เพียงแค่นำกระจับไปต้มใช้เวลาในการต้มครั้งละประมาณ10 นาทีใส่เกลือในสัดส่วน1ถ้วยต่อ1ถัง ดูจนกระจับกลายสีแดงเป็นสีดำนะคะก็เป็นอันว่าใช้ได้แล้วล่ะค่ะ ร้านของคุณป้านะคะก็จะซื้อกระจับจากแหล่งผลิตครั้งละประมาณ 700 ถึง 1,000 กิโลกรัมโดยรับซื้อในราคากิโลกรัมละ10 บาทแต่ถ้าขายส่งนะคะก็จะขาย11 บาทซึ่งที่นี่จะมีทั้งกระจับที่มีเปลือกและกระจับที่แกะแล้วล่ะค่ะ
บางคนเขาก็ซื้อเอาไปบางคนบอกว่าแก้เบาหวานเขาก็ซื้อไปต้มเอาไปกินนะบางทีเขาไปต้มแกงบวชก็ได้ ต้มหมูก็ได้อย่างเงี้ยแล้วก็บางทีเอาไปแกงแบบแกงใส่เนื้อใส่อะไรก็ได้อย่างเงี้ยผัดก็ได้ ทำได้สารพัดนะทำขนมมาต้มทำน้ำตาลก็ได้